ถ้าจะพูดถึงจุดเริ่มต้นของการกำเนิดมนุษย์กลายพันธุ์นั้น เราไม่อาจจะรู้ได้เลยว่าพวกเขานั้นมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ และตอนไหนกันแน่ แต่การที่ชาวโลกเริ่มจะรับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเขาเนี่ย ก็ต้องย้อนกลับไปก่อนเกิดเหตุการณ์ใน X-Men ภาคที่ 1 2 3 หลายสิบปีด้วยกัน ในช่วงที่มนุษย์กลายพันธุ์กลุ่มแรกๆ ยังไม่รู้ตนเองด้วยซ้ำว่ามีคนแบบเขาอยู่เท่าไหร่บนโลกใบนี้ โดยในหนังเรื่องนี้จะเป็นการบอกความจริงทั้งหมดของการก่อตั้งทีม X-Men ขึ้นมาเป็นรุ่นแรก รวมไปถึงความขัดแย้งระหว่างศาสตราจารย์ชาลส์เซเวียร์กับแมกนีโตว่าในอดีตนั้นสองคนนี้ครับเคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อนได้อย่างไรกัน สวัสดีครับผม MORBLE ทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปในเรื่องหนังที่มีชื่อเรื่องว่า X-Men First Class X-Men รุ่นที่ 1 ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ เบื่อไหมครับเวลาดูหนังฟังเพลงแล้วชอบมีโฆษณาขึ้นมาคั่น ผมขอแนะนำ YouTube Premium ราคาถูกเพียงแค่ 79 บาทต่อเดือน จากปกติ 209 บาทครับ เมื่อสมัครแล้วจะได้ฟังสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่น ที่สำคัญคือใช้อีเมลของเราสมัครได้เลย ติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้ มีทีมงานคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนสตรีมมิ่งถูกลิขสิทธิ์อื่นๆ ร้านเราก็มีบริการแล้วนะครับ ถ้าสนใจแอดมาได้เลยที่แอดไลน์แอด MORBLE ร้านนี้แอดมินช่องเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัย ย้อนกลับไปก่อนที่บรรดามนุษย์กลายพันธุ์นั้น จะถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกมนุษย์ ก่อนที่ชาลส์เซเวียร์และก็อีริกแลนเซอร์จะกลายมาเป็น Professor X แล้วก็แมกนีโตตามหลัง ในสมัยที่ทั้งคู่ครับยังเป็นเพื่อนสนิทซึ่งกันและกัน เรื่องราวในหนังเรื่องนี้ครับจะเป็นการเปิดเผยสาเหตุที่ทำให้ Professor X แล้วก็แมกนีโตนั้นเกิดความบาดหมางและกลายเป็นศัตรูกันจนถึงทุกวันนี้ ย้อนกลับไปที่อีริกแลนเซอร์เขาในตอนนี้ได้ถูกฝ่ายตรงข้ามจับแยกพ่อกับแม่ตั้งแต่สมัยสงครามโลก มันก็เลยทำให้ตัวอีริกค่อนข้างโกรธจัด และได้ค้นพบพลังตนเองที่ว่าเขานั้นสามารถควบคุมโลหะได้ พร้อมกับที่ชาลส์เซเวียร์ครับในปีคริสตศักราช 1994 ที่กำลังเจอกับคุณแม่อยู่ในห้องครัว แต่ชาวกลับรู้สึกว่าคนตรงหน้าครับของเขาไม่ใช่แม่อย่างแน่นอน ชาวก็เลยจัดการใช้พลังจิตของเขาในตอนนั้น คุยกับหญิงปริศนาตรงหน้า จนเธอเองยอมเปิดเผยตัวตนว่า เธอนั้นคือมนุษย์กลายพันธุ์ครับ ร่างกายสีน้ำเงิน และมีความสามารถในการแปลงกายเป็นใครก็ได้ หรือที่เราก็ต่างรู้จักกันดีในนามมิสทิกซึ่งชาวเองครับรู้สึกดีใจ ที่เขาเองได้เจอ mutant เป็นคนแรก โดยเธอเองก็แนะนำชื่อให้กับชาวได้รับฟังว่า เธอมีชื่อว่าเรเวน ซึ่งชาวเองก็ได้เอ่ยปากชวนเรเวนมาอยู่ที่นี่ด้วยกันสิ ไม่ต้องอยู่อย่างหลบซ่อนอีกต่อไป และไม่ต้องคอยแอบขโมยของกินอีก ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของอีริกที่ถูกผู้พันทางฝั่งชั่วครับบังคับให้เขาใช้พลังโลหะ เพื่อฝึกฝนให้ชายคนนี้ครับเป็นอาวุธลับของสงคราม ซึ่งผู้พันเองก็ต้องการใช้ยีนของอีริกในการต่อสู้กับสงครามโลกที่กำลังครุกรุ่นอยู่ในขณะนั้นทว่าอีริกในช่วงเวลานั้นก็ไม่สามารถใช้พลังของตนในการควบคุมโลหะได้ เพราะว่าเขาเองครับเพิ่งรู้มาไม่นานมานี้ว่าตนเองมีพลัง จนผู้พันเองครับก็จับตัวคุณแม่ของอีริกที่ในตอนนี้เธอก็เป็นทาสมาข่มขู่เขาว่าถ้าหากว่าตัวอีริกครับไม่สามารถทำให้เหรียญอันนี้ขยับได้ เขาจะส่งแม่ของอีริกนั้นไปคุยกับร่างมะม่วงในทันที ซึ่งผู้พันเองได้ให้เวลาอีริก 3 วินาทีในการเค้นพลังออกมา แต่สุดท้ายครับเขาก็ไม่สามารถควบคุมโลหะได้ จนผู้พันก็ยิงแม่ของอีริกทิ้งไป สู่ขิตต่อหน้าต่อตาของอีริกแบบเต็มๆไร้ซึ่งความปราณีนี่ก็เลยทำให้ตัวอีริกครับโกรธจัดจนเลือดขึ้นหน้าพลังในการควบคุมโลหะของเขาครับได้ถูกใช้ขึ้นมาอย่างอิสระเมื่อมีอารมณ์ในความโกรธแค้นเข้ามาผสมนี่ก็เลยทำให้ผู้พันครับดีใจเป็นอย่างมากที่อีริกรับแสดงพลังแบบนั้นออกมาเมื่อถูกกระตุ้นด้วยความโกรธจนกระทั่งหลายปีได้ผ่านไปอีริกในตอนนี้ได้เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่โกรธแค้นฝ่ายชั่วเป็นอย่างมากที่เป็นคนส่งแม่ของเขาครับไปสู่ขิตตั้งแต่ที่เขายังวัยเล็กตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งของชาวเซเวียในตอนนี้ครับเขาได้ไปจีบสาวคนหนึ่งในผับโดยที่เรเวนครับหรือหญิงสาว mutant ผิวสีน้ำเงินเนี่ยทั้งสองคนนี้ก็อยู่ด้วยกันอย่างพี่น้องตั้งแต่สมัยนั้นจนถึงในตอนนี้ซึ่งถ้าเราสังเกตกันดีๆแล้วครับจะพบว่าเรเวนนั้นมีอาการหึงหวงตัวชาวอย่างบอกไม่ถูกก็เลยพยายามแสดงตัวตนเป็น mutant ออกมาให้คนอื่นได้เห็นเป็นการตอกกลับชาวกลับไปนี่ก็เลยทำให้ตัวชาวค่อนข้างหัวเสียเป็นอย่างมากที่เรเวนครับจงใจเปิดเผยตัวตนให้กับคนทั่วไปได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเราทั้งที่ชาวเองครับพยายามมาโดยตลอดว่าไม่อยากให้คนภายนอกรับรู้ถึงการมีตัวตนของ mutant ซึ่งเรเวนเองก็ดูจะไม่พอใจที่ตนเองเป็น mutant ตัวสีน้ำเงินครับตาสีเหลืองที่ดูอัปลักษณ์น่าเกลียดไม่ได้เกิดมาหน้าตาดีเหมือนใครเขาเรเวนก็เลยเดินออกไปข้างนอกครับโดยการแปลงกายเป็นมนุษย์ปกติเพื่อปิดบังตัวตนที่แท้จริงของเธอตามคำสั่งของชาวเซเวียซึ่งเรเวนเองครับได้ชวนชาวไปเดทด้วยกันแต่ชาวนั้นกลับปฏิเสธแล้วบอกกับเรเวนไปว่าเขาในตอนนี้คิดกับเธอเพียงแค่น้องสาวเท่านั้นและไม่สามารถคิดกับเธอครับไปไกลกว่านี้ได้จริงๆเพราะเขานั้นจะต้องปกป้องเรเวนแต่เธอเองก็ไม่หยุดครับพยายามจะอ่อยชาวโดยการเข้าไปนั่งแนบชิดซึ่งชาวในตอนนี้ครับกำลังศึกษาเกี่ยวกับมนุษย์กลายพันธุ์อย่างลึกซึ้งจนได้รู้แล้วว่าการกลายพันธุ์ของ mutant นั้นพวกเขายังไม่รู้ถึงจุดกำเนิดที่แท้จริงครับว่ามันเกิดมาจากอะไรกันแน่หรือสาเหตุที่ว่าทำไมคนบางกลุ่มถึงเกิดมาพร้อมกับยีนกลายพันธุ์ตัดภาพกลับไปที่ทางฝั่งของอีริกเขาในตอนนี้ครับได้มาธนาคารพร้อมกับทองก้อนหนึ่งซึ่งเขาเองก็ต้องการตามหาเจ้าของทองที่ร่ำรวยจากการทำชั่วที่เคยจับตัวอีริกนั้นไปทดลองอะไรต่างๆนานาในตอนที่เขายังเล็กและพยายามจะกดดันนายธนาคารจนตัวอีริกเองก็ได้คำตอบที่ต้องการก่อนที่เขาจะจากไปแล้ว CIA สาวสวยคนหนึ่งครับก็ได้แฝงตัวเข้าไปสืบอะไรบางอย่างในคลับคาสิโนโดยเธอคนนี้ครับมีความต้องการจะตามหาผู้พันเฮนรี่จนเธอเองก็ได้รู้ว่าในห้องคลับนี้มีกลไกสามารถเข้าไปที่ชั้นใต้ดินได้ซึ่งพอ CIA สาวครับได้แอบเข้าไปในยังห้องใต้ดินก็ได้พบว่าผู้พันเฮนรี่นั้นถูก mutant กลุ่มหนึ่งใช้พลังตนเองบังคับผู้พันเฮนรี่เป็นพวกของตนอยู่เพื่อให้เขาครับวางแผนในการก่อสงครามโลกครั้งที่ 3 ขึ้นมาและเมื่อ CIA สาวเห็นแบบนั้นก็รีบติดต่อกลับไปที่หน่วยงานของเธอเพื่อแจ้งว่าผู้พันเฮนรี่ครับได้ถูกมนุษย์กลายพันธุ์จับตัวไปแล้วแต่ที่แปลกในตอนนี้ครับก็คือผู้พันเฮนรี่กลับไปโผล่ที่หน่วยงานของเธอนะสิทั้งที่ในตอนนี้ครับระยะทางก็ไม่ได้ใกล้กันขนาดนั้น CIA สาวก็แปลกใจเลยสิครับว่ามันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกันมันก็เลยทำให้ทั้งหน่วยงานในตอนนี้คิดว่าเธอกำลังเล่นตลกอะไรอยู่หรือเปล่า CIA สาวครับก็เลยมีหนทางเดียวที่จะช่วยประเทศชาติได้นั่นก็คือการไปหาผู้เชี่ยวชาญครับด้านการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมอย่างชาวเซเวียที่ในขณะนี้เขาเป็นถึงศาสตราจารย์ด้านนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตัดกลับมาที่ทางฝั่งของอีริกกันต่อเขาในตอนนี้ได้เจอเข้ากับกลุ่มหัวหน้าฝ่ายชั่วที่กำลังตามหาตัวอยู่ ซึ่งพวกนี้ครับก็เคยจับตัวเขาแยกกับพ่อแม่สมัยยังเล็ก อีริกก็เลยจัดการเก็บพวกมันไปได้2คน โดยที่อีกคนหนึ่งที่เหลืออยู่ครับก็คือชอ ชายปริศนาอีกคนหนึ่งที่เป็นคนส่ง mutant พรรคพวกตนเองครับไปจับตัวผู้พันเฮนรี่ไปนั่นเอง ในขณะที่ทางฝั่งของชาวเซเวียในตอนนี้ เขาเองถูกจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองที่ได้เป็นศาสตราจารย์แล้ว โดยที่ CIA สาวครับที่มีชื่อว่ามัวร่าก็ได้เข้ามาทำความรู้จักกับชาวเป็นครั้งแรก และขอให้ชายคนนี้ครับช่วยเหลือเธอด้วย เพราะเธอเองก็ต้องการอยากจะรู้ว่าการกลายพันธุ์ในวิทยานิพนธ์ของชาวเนี่ยมันมีอยู่จริง ๆ หรือเปล่า และเมื่อชาวเองได้ยินแบบนั้น จึงใช้พลังจิตของตัวเองครับ ในการย้อนดูอดีตของมัวร่าจนเขาเองก็ได้รู้ว่าเธอนั้นบังเอิญไปเห็น mutant กลุ่มหนึ่งมา เขาก็เลยอาสาจะช่วยเธอคนนี้อย่างเต็มที่ถ้าช่วยได้ ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของผู้พันเฮนรี่กันต่อ คือเขาเองครับไม่ไว้ใจกลุ่ม mutant ที่มาหลอกใช้เขาแบบนี้ครับ จนคิดจะมีการใช้ระเบิด เพื่อเก็บทุกคนในเรือทิ้งไป ซึ่งหนึ่งในคนบนเรือนั้นก็รวมไปถึง mutant คนหนึ่งที่อีริกกำลังตามหาชายคนนี้อยู่ คือเขาเองครับเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่สามารถต่อต้านความชราตนเองได้ และมีความสามารถในการดูดซับพลังอื่นๆได้หมด มันก็เลยทำให้ชายคนนี้ครับจัดการใช้พลังตนเอง ดูดซับแรงระเบิดของผู้พันเฮนรี่ แล้วจัดการเก็บเขาทิ้งไปในพริบตา ส่วนชาวเซเวียในตอนนี้ เขาได้ใช้ความรู้ที่ศึกษามาครับร่วมมือกับทาง CIA ทว่าในตอนนี้กลับไม่มีใครเชื่อเลยว่ามนุษย์กลายพันธุ์นั้นมีอยู่จริง และเมื่อชาวได้อ่านความคิดของหนึ่งในที่ประชุม มันก็ได้ทำให้ทุกคนนั้นคิดว่าชาวนั้นเป็นสายลับที่ปลอมตัวมาหรือเปล่าล่วงรู้ความลับของที่นี่ได้อย่างไรกัน เรเวนเองครับที่เห็นท่าไม่ดี เธอก็เลยจัดการแปลงกายเป็นผู้พันเฮนรี่ เปิดเผยตัวตนรับให้กับทาง CIA ได้รู้ว่าเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์นั้นมันมีตัวตนอยู่จริง ๆ และผอ. CIA ก็กลัวว่ามนุษย์กลายพันธุ์พวกนี้จะเป็นภัยต่อตนเอง และไม่คิดจะช่วยเปิดเผยความจริงที่โมราขอความช่วยเหลือจากทางการเลยแม้แต่น้อย แต่ชาวก็ได้ใช้พลังจิตของตนเองครับ เพื่อคุยกับโมราเป็นการส่วนตัว ถึงเรื่องที่เธอจะให้เขาช่วยครับ มันคือเซบาสเตียนชอ หัวหน้ากลุ่ม mutant ชั่วกลุ่มนั้น ที่มีพลังในการต้านความชราได้ และจากการเรียกให้เธอครับไปหาเขาที่โรงจอดรถใต้ดิน โดยโมราครับได้มาหาชาวพร้อมกับ CIA คนหนึ่งที่วิจัยเรื่องของยีนพันธุกรรมนี้ และเขาเองก็เชื่อเรื่องการกลายพันธุ์ครับ มันน่าจะเป็นเรื่องจริง ก็เลยขัดคำสั่งเบื้องบนเพื่อไปตามชาวด้วย ตัดภาพมาที่อีริก เขาได้แอบขึ้นเรือครับจนมาเจอเข้ากับชออย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งชอเองนั้นจำอีริกได้เป็นอย่างดี เพราะว่าอีริกครับเคยถูกชอทำการทดลองบางอย่างกับตัวเขาในตอนสมัยก่อน แต่เขาเองครับก็ถูก mutant ร่างกายเป็นเพชรเนี่ยใช้พลังจิตของเธอในการผลักอีริกตกทะเลไป ไม่ทราบชะตากรรม ในขณะเดียวกันครับชาวกับคนอื่น ก็ได้รับความช่วยเหลือจากทางกองทัพเรือ เตรียมพร้อมจะเข้าจับกุมเซบาสเตียนชอครับกับพวกของเขา แต่ตัวของชาวนั้นก็ถูกหญิง mutant คนหนึ่งปิดกั้นพลังจิตของชาว จนไม่สามารถใช้พลังตนเองได้อย่างอิสระได้ ทุกคนในตอนนี้ครับเลยมีโอกาสได้หนีไปทางเรือดำน้ำและในตอนนี้เองครับชาวก็สัมผัสได้ถึงพลังของอีริกที่พยายามในการหยุดยั้งเรือดำน้ำของชออยู่ ซึ่งเขาเองมีการใช้พลังอยู่ใต้น้ำชาวครับที่เห็นท่าไม่ดี ก็เลยจัดการกระโดดน้ำลงไปช่วยอีริกที่กำลังจะจมน้ำเดี้ยงไป ซึ่งอีริกในตอนนี้ยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตนเองกำลังทำอะไรอยู่ และถ้าเขาฝืนใช้พลังแบบนี้ต่อไปครับ ยังไงก็จมน้ำจนเดี้ยงแน่ ซึ่งชาวเองได้ใช้พลังจิตของตนเองไปคุยกับอีริกใต้น้ำจนสุดท้ายแล้วครับ ชายคนนี้ก็ยอมปล่อยเรือดำน้ำของชอให้มันหนีไปได้สำเร็จ ก่อนที่ตนเองครับจะหมดลมหายใจใต้น้ำแล้วตัวชาวเองก็ได้นำตัวครับให้กับอีริกได้รับรู้อย่างเป็นทางการ และบอกกับอีริกไปว่า mutant แบบเราครับไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเพียงลำพังในโลกใบนี้ มีพวกเราอยู่อีกมากมายที่ยังไม่ถูกค้นพบ และในวันต่อมาครับ CIA ที่มากับมัวราก็ได้พากลุ่มของชาวนั้นไปที่ฐานวิจัยของเขา ซึ่งเขาเองครับกำลังวิจัยเรื่องของการใช้พลังเหนือธรรมชาติ ในการปกป้องกองทัพของประเทศอยู่ โดยหัวหน้าหน่วยวิจัยก็ได้แนะนำทุกคนให้รู้จักกับแฮงค์เจ้าหน้าที่วิจัยของที่นี่ครับ ซึ่งคนที่นี่นั้นที่ทำงานกันอยู่เนี่ยก็ต่างไม่รู้กันเลยว่าแฮงค์เป็นหนึ่งใน mutant ด้วย เขาเองมีพละกำลังที่แข็งแรงผิดมนุษย์มนา นี่ก็เลยทำให้เรเวนครับถูกใจแฮงค์เป็นอย่างมาก ตัดภาพไปที่ทางฝั่งของชอ ในตอนนี้เขารู้ตัวแล้วครับว่ากำลังถูก CIA นั้นตามล่าอยู่ มันก็เลยทำให้เขานั้นมุ่งหน้าไปที่รัสเซียเพื่อขอความช่วยเหลือ เพราะว่าเขาในตอนนี้ครับได้มีการทำงานให้กับทางการรัสเซียอยู่ ชอเลยจากการใส่หมวกโลหะครับที่รัสเซียได้สร้างมันขึ้นมาแบบพิเศษ ในการต่อต้านพลังจิตของชาว รวมไปถึง mutant คนอื่นที่มีพลังจิตด้วย ก็ไม่สามารถเจาะทะลุหมวกเหล็กอันนี้ได้ เพื่อปกป้องแผนการตนเองครับไม่ให้คนอื่นร่วงรู้ว่าแผนการต่อไปของพวกเขานั้น มันคืออะไรกันแน่ กลับมาที่เรเวนกับแฮงค์ในตอนนี้ครับทั้งคู่กำลังนั่งคุยกันอย่างเพียงลำพัง โดยทั้งสองคนนี้ครับต้องการจะเป็นเพียงมนุษย์ปกติธรรมดาทั่วๆไป ไม่ต้องการจะเป็น mutant ในโลกแบบนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าเรเวนเธอต้องหลบซ่อนร่างกายที่แท้จริง อยู่ในร่างของมนุษย์แทบตลอดเวลา ไม่งั้นแล้วเธอจะเป็นที่รังเกียจ และแฮงค์ในตอนนี้เองครับกำลังวิจัยอะไรบางอย่าง มันคือเซรุ่มที่สามารถเปลี่ยนให้เรเวนนั้น ไม่ต้องมีร่างสีน้ำเงินอีกตลอดไป มันเลยทำให้เธอคนนี้ครับตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ที่จะได้ทดลองใช้มันสักทีหนึ่งในขณะที่ทางฝั่งของอีริกเอง ก็แอบเอาข้อมูลลับของชอครับที่ทาง CIA บันทึกข้อมูลเอาไว้ และจากการหนีออกไปข้างนอกเพียงลำพังทว่าตัวชาวเองก็รับรู้ถึงพฤติกรรมของตัวอีริกด้วย ก็เลยจะเดินทางมาหยุดเขาในตอนนี้ เพราะชาวเองครับก็รู้ว่าสิ่งที่อีริกกำลังคิดอยู่ในตอนนี้ ถึงเรื่องในอดีตที่ชอเคยทำกับเขาเนี่ยมันเจ็บปวดมากเพียงใด และอีริกเองต้องการเอาคืนเป็นอย่างมาก ชาวรู้ดีว่าอีริกกำลังเจ็บปวด ซึ่งเขาเองก็อาสาครับจะเป็นคนช่วยอีริกเอง และก็ไม่คิดจะรั้งอีริกเอาไว้ด้วย แม้ว่าตัวของชาวครับจะสามารถใช้พลังจิตของตนเอง ในการควบคุมตัวของอีริกได้ดังใจนึก แต่ชาวก็เลือกจะไม่ทำ ตัดภาพไปที่หัวหน้าหน่วยวิจัย ได้ประดิษฐ์เครื่องที่ช่วยควบคุมพลังจิตของชาว หรือที่เรียกว่าเซเรโบ เพื่อช่วยตัวชาวครับสามารถค้นหา mutant คนอื่นทุกคนบนโลกใบนี้ได้ เพื่อเป็นการขยายสเกลพลังของเขา ให้มันครอบคลุมไปทั่วทั้งโลก แล้วเอริกเองก็กลับมาที่ศูนย์วิจัย เพื่อบอกกับทุกคนว่า mutant คนอื่นๆเนี่ยควรถูกค้นพบด้วย mutant พวกเดียวกันเอง อย่างชาวกับเขา แทนที่จะเป็นพวกของรัฐบาลไปเจอ ซึ่งชาวเองในตอนนี้ครับก็เลือกจะอยู่ข้างของเอริกและช่วยกันในการค้นหา mutant โดยไม่ให้พวกรัฐบาลครับเข้ามาแทรกแซงแล้วแฮงค์เองก็ให้ตัวชาวใช้เครื่องเซเรโบ ที่เขาเป็นคนออกแบบขึ้นมาเพื่อใช้ควบคุมพลังจิตในการค้นหา mutant คนอื่น ซึ่งหลังจากที่ชาวครับได้สวมเครื่องดังกล่าวแล้ว มันก็ได้ทำให้ตัวชาวสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของมนุษย์ทุกคน รวมถึงการมีอยู่ของ mutant ด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นครับก็เป็นหญิงสาวที่เคยทำงานในบาร์ชาวกับอีริกครับก็ได้เดินทางไปหาเธอคนนี้ ซึ่งหญิงสาวก็ได้โชว์ร่างกายที่แท้จริงครับ ที่มันมีปีกสามารถบินได้ให้กับทั้งคู่ได้ดู และหลังจากนั้นครับเขาก็ไปตามหา mutant คนอื่นกันต่อ เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือกับชอให้ได้ ซึ่ง mutant ที่มีพลังจิตในฝั่งของชอนั้น เธอเองก็รับรู้ได้ว่าชาวกำลังรวบรวม mutant คนอื่นอยู่ เพื่อก่อตั้งเป็นทีมขึ้นมา มันก็เลยทำให้ทีมของชอครับเดินหน้าตามแผนการอย่างต่อเนื่อง โดยการมุ่งหน้าไปขอความช่วยเหลือจากผู้นำกลุ่มรัสเซียในทันที ในขณะที่ทางฝั่งของชาวครับได้มานั่งคุยกับอีริก หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการตามหา mutant ส่วนหนึ่งกลับมาได้แล้ว คืออีริกนั้นไม่ต้องการให้รวบรวม mutant เพื่อให้รัฐบาลครับจับพวกเขาไป เพื่อเอาไปทำการทดลองเหมือนกับสัตว์ แต่ชาวกลับมองว่าเขากับรัฐบาลครับมีศัตรูคนเดียวกันก็คือตัวของชอกับพวกรัสเซียต่างหาก ไม่ได้เกี่ยวกับการจับไปทดลองอะไรแบบนั้นเลย และเมื่อทาง CIA ครับได้รู้ว่าชอกำลังมุ่งหน้าไปหาผู้นำรัสเซียเนี่ย CIA สาวครับก็เลยแจ้งชาวให้รวบรวม mutant ให้เตรียมตัวเดินทางไปที่รัสเซียในทันที แต่พอเขากลับมาที่ฐานครับก็ได้เห็น mutant คนอื่นในตอนนี้กำลังเล่นกันอย่างหนุกหนานข้าวของเสียหายไปหมด มันก็เลยทำให้ตัวชาวค่อนข้างผิดหวังในตัวเรเวนเป็นอย่างมาก ที่เขาเองครับฝากให้เธอดูแลคนอื่นที่นี่ แต่กลับนึกเล่นสนุกแบบไม่สนใจใคร แล้วมัวร่าครับ CIA สาว ก็ได้พาอีริกแล้วก็ชาว พร้อมกับทหารอีกชุดหนึ่งเดินทางไปที่รัสเซียตามแผน ซึ่งชาวก็ได้ใช้พลังจิตของเขาครับ สร้างภาพลวงตาให้กับทหารรัสเซียไม่สามารถมองเห็นพวกเขาที่เดินทางมาเต็มกระบะหลังรถได้ จนสามารถผ่านแนวป้องกันครับเข้าไปในบ้านของผู้นำรัสเซียได้อย่างง่ายดายและชาวเองก็ได้ใช้พลังจิตของเขาต่อครับแฝงเข้าไปในบ้านของผู้นำจนได้รู้ว่าลูกน้องของชอที่เป็น mutant เนี่ยได้เดินทางมาที่บ้านของผู้นำรัสเซียเพียงลำพัง โดยที่ชอไม่ได้มาที่นี่ด้วย และเมื่อเขารู้ครับว่าชอไม่ได้อยู่ที่นี่แต่อย่างใดมัวร่าก็เลยมีคำสั่งให้ยกเลิกภารกิจนี้ในทันทีทว่าอีริกเองครับก็คิดว่ายกเลิกตอนนี้ก็เสียเที่ยวเสียเปล่า ยังไงแล้วก็ขอจับลูกน้องของชอติดไม้ติดมือกลับไปคนหนึ่งด้วยแล้วกัน มันก็เลยทำให้ตัวเขาครับบุกเข้าไปในบ้านของผู้นำรัสเซียคนนี้ โดยไม่สนคำห้ามของทุกคนในทีมเลย เพราะทุกคนก็ต่างคิดเป็นเสียงเดียวกันว่าการกระทำของอีริกในครั้งนี้ อาจจะนำพาไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 ก็เป็นได้ ซึ่งอีริกที่เดินทางเข้าไปในบ้านของผู้นำรัสเซียได้อย่างง่ายดายเนี่ยชาวเองที่เห็นท่าไม่ดีครับเลยตามอีริกไปด้วยอีกคนหนึ่ง โดยอีริกครับก็จัดการจับลูกน้องของชอไว้ที่เตียง ซึ่งลูกน้องคนนี้ครับก็คือหญิงสาวผู้มีพลังจิตคนนั้นนั่นแหละ โดยการจับเธอไว้ที่เตียงครับและบังคับให้เธอบอกที่อยู่ของชอในตอนนี้มาซะ จนเธอเองครับยอมคายความลับออกมาจนหมด ว่าแผนการของชอในตอนนี้ คือการรวบรวมเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์เหมือนกับชาวนั่นแหละ เพื่อเริ่มต้นในการก่อสงคราม ตั้งใจว่าใช้อาวุธในการทำลายประเทศอเมริกา และก็รัสเซียจนพังพินาศตัดภาพไปที่ mutant ที่อยู่ในศูนย์วิจัยในตอนนี้กันบ้าง พวกเขาเองครับถูกลูกน้องของชอบุกรุก และชอเองได้จัดการส่ง CIA ทุกคนในตอนนี้ ไปคุยกับร่างม่วงในพริบตา ไม่เหลือเลยแม้แต่คนเดียว ในขณะที่ mutant คนอื่นในตอนนี้ครับ ในตอนแรกก็พยายามจะฝืนสู้กลับ แต่สุดท้ายแต่ละคนก็หนีไม่รอด ทุกคนอยู่ในการควบคุมของชอไว้ทั้งหมด ซึ่งชอครับก็ไม่ได้มีจุดประสงค์จะทำร้ายคนกลุ่มนี้แต่อย่างใด และต้องการจะเชิญชวนเสียมากกว่า ให้มาอยู่พวกเดียวกันกับเขา และก็ได้บอกแผนการที่ว่าหากมนุษยชาติรับรู้ถึงการมีตัวตนอยู่ของ mutant แล้วก็เราทุกคนจะถูกจับตัวไปทำการทดลอง และตกเป็นทาสเพราะฉะนั้นครับแต่ละคนมีสิทธิ์จะเลือกได้ว่าจะตกเป็นเบี้ยล่างของมนุษย์ หรือว่าจะเป็นศัตรูกับพวกมันต่อต้านกันและกันจนกว่าจะเดี้ยงกันไปข้าง และถ้าเราทำสำเร็จเราจะยึดครองโลกนี้ไปด้วยกัน ซึ่งหญิงสาว mutant ครับที่มีปีกก็ได้ตัดสินใจไปอยู่ฝ่ายชอในทันที เพราะเธอเองก็รู้สึกว่าที่ตรงนั้นที่เดิมของเธอนี่มันไม่เหมาะกับเธอหรอกทว่านี่นั้นก็เป็นแผนการในการหลอกชอให้ตายใจ เพื่อสวนกลับการโจมตีใส่ตัวของชอให้ได้ ให้เขาเด้งๆไปซะ แต่ผลลัพธ์มันก็กลับกลายเป็นว่าชอสามารถรับการโจมตีทุกอย่างได้หมด เพราะมีพลังในการดูดซับพลังของคนอื่นได้ และเพื่อเป็นการเชือดลิงให้ไก่ดูครับ ถ้า mutant คนไหนกล้ามาหืออือกับเขาแบบนี้อีก จะเป็นแบบชายคนนี้ แล้วชอก็จัดการส่ง mutant คนหนึ่งไปคุยกับร่างม่วง ต่อหน้าต่อตา mutant คนอื่นจนช็อกกันไปตามๆกัน ตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมาครับ ชาวเองก็รีบกลับมาที่ศูนย์วิจัยที่ชอบุกไปเมื่อคืนนี้ จนทุกอย่างในตอนนี้ก็พังราบคาบ ซึ่งชาวเองก็เตรียมจะไปส่ง mutant คนอื่นกลับบ้านไป เพราะอยู่ที่นี่มันไม่ปลอดภัยแล้ว แต่เอริกเองกลับไม่คิดงั้น นี่คือช่วงเวลาที่อ่อนแอที่สุดสำหรับพวกเราแล้ว และบอกว่าเรานั้นต้องการกองทัพเพื่อสู้กับชอ ถ้าปล่อยทุกคนกลับไปในตอนนี้ทุกอย่างก็จบ นี่ก็เลยบีบให้ชาวไม่มีทางเลือกครับ ต้องฝึกฝน mutant แต่ละคนให้ใช้พลังตนเองครับได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อจะได้ต่อกรกับกองทัพของชอได้ ซึ่งศาสตราจารย์ในตอนนี้ได้พาทุกคนครับมาฝึกซ้อมที่บ้านคฤหาสน์ของเขานั่นแหละ เพราะว่าที่นั่นครับมีสถานที่ค่อนข้างกว้าง และเหมาะสมเป็นอย่างมากในการฝึกฝนพลัง ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของรัสเซีย ในตอนนี้ครับได้มีการเตรียมอาวุธเป็นอย่างมาก เพื่อเตรียมพร้อมในการก่อสงครามกับทางสหรัฐ ซึ่งทางการของสหรัฐเองก็ไม่มีทางเลือก นอกจากตอบโต้กลับไปด้วยอาวุธนิวเคลียร์เช่นกัน หากว่ามีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยิงมาก่อน ในขณะที่คฤหาสน์ของชาวในตอนนี้ ทุกคนได้มาฝึกการควบคุมพลังตนเองครับที่นี่ ซึ่งเอริกเองหรือว่าแมกนีโตก็ได้เตือนสติเรเวนที่ไม่ยอมรับในร่างกายตนเอง ให้เธอภูมิใจสักทีหนึ่งครับที่ได้เกิดมามีพลังนี้ ร่างที่เหมาะที่สุดสำหรับเรเวนในตอนนี้ไม่ใช่ร่างมนุษย์แต่อย่างใด กลับเป็นร่างสีน้ำเงินนั้นนั่นแหละ และเอริกเองครับก็มองว่าเธอสวยที่สุดในร่างสีน้ำเงินนั้น นี่ก็เลยทำให้เรเวนครับประทับใจในคำพูดของอีริกเป็นอย่างมาก ที่ยอมรับในตัวเธอแบบสมบูรณ์ ซึ่งในคืนนั้นเองตัวแฮงก์ก็ได้มีการนำเซรั่มที่สกัดมาจาก DNA ของเรเวนเนี่ยมันน่าจะมีความสามารถในการทำให้เรเวนมีรูปร่างหน้าตาเป็นปกติได้ แต่ทว่ามันครับกลับไม่ส่งผลต่อความสามารถของเธอ เพราะด้วยความผิดพลาดบางอย่าง และเรเวนเองก็เริ่มคิดถึงคำพูดของแมกนีโตที่ได้บอกให้เธอครับยอมรับในร่างกายที่แท้จริง และไม่อยากให้เธอครับต้องหลบซ่อนอยู่ภายใต้ใบหน้าของมนุษย์ธรรมดาอีก ซึ่งเมื่อแฮงค์ได้ยินแบบนั้นเขาเลยรู้สึกน้อยใจ เพราะเขาเองก็คิดมาตลอดครับว่าเรเวนอยากหลบซ่อนรูปลักษณ์ตนเองมาตั้งแต่เกิด ในขณะที่ตัวเขาเองก็เช่นกันครับ ไม่อยากจะเป็นตัวประหลาดอีกต่อไป แม้ว่าเรเวนจะพูดเตือนสติแฮงค์แล้ว ว่านายไม่มีความจำเป็นต้องใช้เซรุ่มนั่นหรอก แค่ปรับตัวให้เข้ากับสังคม แค่นั้นก็พอแล้ว ยอมรับตนเองครับที่เป็นมนุษย์กลายพันธุ์ทว่าแฮงค์ตอนนี้กลับไม่ยอมฟังคำพูดของมิสทิกแต่อย่างใด และคิดว่าการกลายพันธุ์ครับ มันคือโรคชนิดหนึ่งที่ต้องการการรักษา แล้วเขาเองก็เดินจากไปในทันที ในขณะที่ทางฝั่งของชาวกับเอริกก็ได้มานั่งคุยกันก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ในวันพรุ่งนี้ เอริกเองก็คิดว่ามนุษย์ครับจะไม่ยอมรับ mutant อย่างแน่นอน พวกเขาจะแบ่งแยกพวกเราออกจากกัน เพราะพวกมนุษย์ครับเกลียดและกลัวมนุษย์กลายพันธุ์ทุกคนอยู่ดี แต่ถ้าว่าตัวชาวกลับคิดว่า หากว่าพวกเขายอมเสี่ยงชีวิต ในการขัดขวางสงครามในครั้งนี้ได้ ปกป้องมนุษย์ด้วยกันเองครับจากสงครามที่กำลังจะเกิด mutant อย่างพวกเราน่าจะได้รับการยอมรับอย่างแน่นอน และเมื่อสองคนนี้ครับมีความคิดที่ไม่ตรงกันแบบนี้ ก็เลยเริ่มมีปากเสียงซึ่งกันและกันตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของแฮงก์กันต่อ เขาในตอนนี้ได้มีการจัดการฉีดเซรุ่มเข้าไปที่ร่างกายตนเอง เพื่อหวังว่าอาการ mutant ตนเองเนี่ยจะดีขึ้น ซึ่งมันก็ได้ผลครับ เมื่อมือเท้าของเขาก็ได้กลับมาเป็นปกติ แต่แทนที่ว่าสารสกัดจากตัวของเรเวนนั้น มันจะทำให้แฮงก์กลับมาเป็นปกติได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันก็เกิดเรื่องผิดปกติขึ้นเข้าจนได้ เมื่อร่างกายของเขาครับเริ่มจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงิน คล้ายๆกับปีศาจในที่สุด เซรุ่มนี้ครับมันไม่ได้ผล และยิ่งทำให้ยีนในตัวเขาครับ มันกลายพันธุ์มากขึ้น แสดงผลออกมาชัดเจนกว่าเดิมหนักไปอีก ในขณะที่ทางฝั่งเรเวน เธอได้มาหาอีริกที่ห้อง ซึ่งเขาเองครับก็ต้องการจะเห็นร่างกายที่แท้จริงของเรเวนเพื่อกล่าวชมเธอ ซึ่งมันทำให้เรเวนครับยิ่งภูมิใจในตนเองมากยิ่งขึ้นไปอีก เพราะว่าคำพูดของอีริก จนทั้งคู่ในตอนนี้ครับได้มีการจุมพิตกันอย่างดูดดื่ม โดยในคืนเดียวกันนั้นเอง เรเวนครับได้ไปหาชาวในร่างที่เปลือยเปล่าด้วย แต่ทว่าตัวชาวครับกลับบอกให้เรเวนกลับไปซะ กลับไปใส่เสื้อผ้าดังเดิมเถอะ ซึ่งเรเวนก็มองว่าชาวครับน่าจะไม่ยอมรับในตัวเธอเป็นแน่ มันก็เลยทำให้เธอครับเดินจากเขาไปด้วยความโกรธ จนกระทั่งเช้าวันต่อมาได้มาถึง ทุกคนในตอนนี้ครับได้มีการใส่ชุดเตรียมออกปฏิบัติภารกิจ โดยที่ตัวของแฮงค์เองก็ได้เข้ามาร่วมด้วย ซึ่งสภาพของเขาในตอนนี้ก็ได้กลายร่างเป็นร่างสีน้ำเงินไปแล้ว และเรเวนก็ได้บอกว่าเซรุ่มนี้ครับมันได้ผลดิ มันยิ่งทำให้แฮงค์ครับเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา และเธอเองครับภูมิใจในตัวแฮงค์เป็นอย่างมาก จนเขาเองก็ได้รับฉายาใหม่ที่มีนามว่าบีสและแล้วครับสงครามในครั้งนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อเรือรบจากรัสเซียได้เดินทางมาถึงที่น่านน้ำของสหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งพวกเขาเองก็เตรียมความพร้อมครับจะยิงขีปนาวุธต่างๆ เพื่อสู้กันทว่าตัวชาวเองก็ได้เดินทางมาถึงที่จุดหมายแบบทันเวลาพอดี และได้มีการใช้พลังจิตจนได้รู้ว่าพรรคพวกของชอในตอนนี้ได้มีการกำจัดลูกเรือของเรือลำหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อเข้าไปแทรกซึมในนั้น ในการเริ่มต้นการก่อสงคราม เพื่อให้ทั้งโลกรับเข้าใจว่านี่คือสงครามระหว่างรัสเซียกับสหรัฐไม่ได้มาจากมนุษย์กลายพันธุ์แต่อย่างใด ซึ่งทางรัสเซียที่เหลือรอดเนี่ยก็ได้ติดต่อกลับไปยังสหรัฐครับ เพื่อบอกความจริงกับทุกคนไปว่า ตอนนี้เรือของพวกเขาไม่สามารถควบคุมได้ เราได้รับคำสั่งให้หยุดโจมตีแล้ว แล้วหลังจากนั้นครับตัวของชาวเซเวีย ก็ได้ใช้พลังจิตของตนให้ลูกเรือลำหนึ่งของรัสเซียเนี่ยยิงไปที่เรือใหญ่ของรัสเซียด้วยกันเองที่บรรทุกอาวุธมา และพอชอได้เห็นการกระทำแปลกๆของเรือรัสเซียก็ได้รู้ว่านี่ต้องเป็นการกระทำของชาวที่ใช้พลังจิตกับลูกน้องเรือลำนั้นเป็นแน่ เขาเลยเตรียมความพร้อมครับเริ่มต้นแผน 2 ในทันที ซึ่งหนึ่งใน mutant ที่มีพลังคลื่นเสียงเนี่ยก็สามารถตรวจจับคลื่นจนรู้ว่าชอครับอยู่ในเรือลำใดกันแน่อีริกในตอนนี้ก็เลยจัดการใช้พลังควบคุมโลหะตนเองเนี่ยดึงเรือดำน้ำของชอครับขึ้นมาอยู่บนบก แต่พวกของชอเองก็โต้กลับเช่นกัน โดยมีการใช้ mutant ที่มีพลังในการควบคุมสายลม ใช้พลังในการต่อสู้กับอีริก จนทั้งสองฝ่ายในตอนนี้ก็ไปตกอยู่กลางหาด ในขณะที่เรือครับก็พังเละเทะในที่สุด จนกระทั่งตัวของชาวก็รับรู้แล้วว่า ชอในตอนนี้ครับกำลังดูดซับพลังงานจากเรือที่เป็นเรือพลังงานนิวเคลียร์ และการที่เขาดูดซับพลังงานนิวเคลียร์มาแบบนั้น เขาต้องการจะสร้างตนเองครับให้กลายเป็นระเบิดนิวเคลียร์แรงทำลายล้างสูงอีกลูกหนึ่ง ชาวก็เลยมอบคำสั่งครับให้มอร่าบอกเรือรบของสหรัฐทีครับว่าให้หนีไปจากระยะของระเบิดซะ เพราะอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า การระเบิดมันจะเกิดขึ้นแล้ว ในขณะที่ mutant สองฝ่ายในตอนนี้ครับก็ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด อีริกก็ได้ปลีกตัวออกมาเพื่อบุกเข้าไปจัดการกับชอ ที่ชอกำลังดูดกลืนพลังงานนิวเคลียร์อยู่ในร่างกายอยู่ ซึ่งการบุกเข้าไปครั้งนี้ของอีริกครับก็ได้มีพลังจิตของชาวคอยช่วยเหลือเขาอยู่ตลอดจนสุดท้ายแล้วครับอีริกก็จัดการปิดสวิตช์นิวเคลียร์ของชอ จนมันก็ยอมเปิดเผยตัวตนให้กับอีริก และได้พาตัวเขาครับเข้าห้องควบคุมที่มีการปิดกั้นพลังจิตทุกด้าน มันก็เลยทำให้ชาวในตอนนี้ไม่สามารถติดต่อกับอีริกได้อีกต่อไป ชอก็เลยถามอีริกว่าทำไมครับทำไมอีริกถึงไปอยู่ฝั่งนั้นได้ทำไมไม่สู้ไปกับเผ่าพันธุ์ตนเอง เพื่อต่อกลับพวกมนุษย์ธรรมดาที่มันริบังอาจจะมาตามล่าพวกเรา เรามนุษย์กลายพันธุ์เป็นพวกเดียวกันเฟ้ย จะมาตีกันเองทำไม ซึ่งชอในตอนนี้ก็ได้จัดการกระแทกตัวอีริก จนกระจกในห้องนั้นแตกครับ นี่ก็เลยทำให้ชาวสามารถติดต่อกับอีริกได้อีกครั้ง แต่พลังของอีริกนั้นก็ไม่สามารถต่อต้านพลังของชอได้เลย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่อีริกได้จ่ายพลังใส่ชอเมื่อไหร่ เขาสามารถดูดซับพลังงานทั้งหมดมาได้เท่านั้นเรียกได้ว่าเป็น mutant อีกตัวหนึ่งครับที่พลังค่อนข้างโกงพอสมควร คือชอในตอนนี้ครับพยายามจะเป่าหูอีริกให้คล้อยตามเขา ถ้าเราสองคนมาร่วมมือกันแล้วล่ะก็ รวม2 mutant ที่มีพลังเก่งกาจที่สุด เราจะนำพาพวก mutant นั้นครองโลกนี้ได้อย่างแน่นอน ซึ่งอีริกในตอนนั้นก็เหมือนจะคล้อยตามนะครับ โดยที่ชอเองก็หารู้ไหมว่านี่เป็นแผนการทั้งหมดของเขา อีริกได้ใช้จังหวะที่ชอเผลอ ดึงหมวกโลหะของชอออกในทันทีครับ ทีนี้ก็เป็นคราวของชาวแล้วแหละ ที่ใช้พลังจิตของเขาในการหยุดเวลาทำให้ตัวชอนั้นไม่สามารถขยับร่างกายได้ ในขณะที่อีริกอยากทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ และในตอนนี้ครับอีริกเองก็จัดการเอาหมวกของชอมาใส่เสียเอง เพื่อปิดกั้นพลังจิตของชาวไม่ให้สามารถควบคุมตัวเขาได้เช่นกัน แล้วหลังจากนั้นครับอีริกก็จัดการใช้เหรียญที่เป็นเหรียญโลหะนั้นพุ่งทะลุกลางกระบาลของชอด้วยความโกรธแค้น โดยไม่ฟังคำเตือนของชาวแต่อย่างใด จนในตอนนั้นชอเองก็ไปคุยกับร่างมะม่วงในพริบตาเดียวเลยก็ว่าได้ ตัดภาพไปที่กองทัพสหรัฐในตอนนี้ พวกเขาเองก็มีความตั้งใจว่าจะร่วมมือกับกองทัพรัสเซีย เพื่อโจมตีมนุษย์กลายพันธุ์แล้ว โดยไม่สนว่ามัวร่าครับจะอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยเลยแม้แต่น้อย ซึ่งอีริกเองก็ได้พาร่างไร้วิญญาณของชอ ออกมาที่นอกหาดเพื่อประกาศต่อหน้า mutant ทุกคนว่าศัตรูที่แท้จริงของ mutant นั้นไม่ใช่พวกเราด้วยกันเอง แต่กลับเป็นมนุษย์ต่างหากล่ะ ที่กำลังเล็งอาวุธมาใส่พวกเรา คือพวกมันแต่ละคนนั้นกลัวพวกเราก็เป็นเพราะว่าเราคือสิ่งที่พวกมันไม่เคยรู้จัก ในขณะที่มัวร่าพยายามจะติดต่อกับทางสหรัฐ พวกเขาเองก็ไม่สนใจ และได้ออกคำสั่งครับให้โจมตีเกาะนั้นที่มี mutant อยู่ในทันทีเรียกได้ว่าในตอนนี้ครับระเบิด nuke มากมายหลายร้อยหลายพันชิ้นกำลังพุ่งตรงมาที่เกาะที่ mutant กำลังอยู่ แต่ทว่าตัวอีริกเองก็มีความสามารถในการใช้พลังควบคุมโลหะ จัดการคุม missile พวกนั้นครับได้อย่างส สบายๆและสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีของมันได้ด้วย โดยอีริกเองก็จัดการเบนทิศของมันกลับไปยังเรือของมนุษย์นั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรือของทางฝั่งอเมริกา เรือทางฝั่งรัสเซียเองก็ตามทว่าในตอนนั้นชาวเองครับก็พยายามจะพูดโน้มน้าวให้อีริกอย่าทำแบบนั้นเลย การเก็บพวกมนุษย์ครับไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดของ mutant หรอก คนในเรือพวกนั้นก็แค่ทำตามคำสั่งของคนที่อยู่เบื้องบนอีกทีหนึ่งพวกเขาไม่ใช่คนชั่วทั้งหมด แต่แค่เป็นคนรับคำสั่ง นายอย่าลืมตรงจุดนี้สิทว่าอีริกในตอนนี้จะไม่ฟังชาวอีกต่อไปแล้ว แถมพลังจิตของชาวในตอนนี้ครับไม่สามารถควบคุมอีริกได้แล้วด้วยและเมื่ออีริกไม่ฟังแบบนี้ การเปิดศึกครับระหว่างมนุษย์กลายพันธุ์ด้วยกันเองก็เริ่มต้นขึ้นมาอีกครั้ง และนี่แหละครับเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมตัวชาวถึงได้พิการมาจนถึงทุกวันนี้ คือเขาเองนั้นได้ถูกลูกหลงจากปืนของโมรากระแทกหมวกเหล็กของอีริก แล้วเข้าไปโดนกระดูกสันหลังของชาวแบบเต็มๆ จนเขาเองก็ล้มลงไปนอนกองกับพื้น อีริกในตอนนี้เสียใจมากๆครับที่ mutant แต่ละคนต้องมาสู้กันเองแบบนี้ และนี่เป็นสิ่งที่มนุษย์นั้นต้องการ และเขาเองครับไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้นอีกต่อไป ซึ่งชาวเองก็รู้ดีว่าอีริกกับเขานั้นมีแนวทางไม่เหมือนกันแม้แต่น้อย มันก็เลยทำให้อีริกบอกกับ mutant คนอื่น ว่ายังไงแล้วในอนาคตที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเชื่อฉันสิว่ามนุษย์มันจ้องจะทำร้ายพวกเราอยู่แทบตลอดเวลา ใครก็ตามจะอยู่ข้างเขาก็ไปกับเขาได้เลย ซึ่งเรเวนเองก็ตัดสินใจครับจะไปกับอีริกด้วย เพราะว่าเธอเป็นหนึ่งในคนที่ไม่ต้องการจะหลบซ่อนตัวตนตนเองอีกต่อไป มันก็เลยทำให้ชาวครับเสียใจเป็นอย่างมาก ที่เรเวนทิ้งเขาไปหาอีริกแบบนั้น พร้อมกับพรรคพวกของชอที่เหลือครับ ก็เลือกจะไปกับอีริกด้วยเช่นกัน ซึ่งหลังจากชาวโดนยิงเข้าไปที่กระดูกสันหลัง มันก็เลยทำให้ขาของเขาครับไม่มีความรู้สึกอีกต่อไป ได้กลายเป็นคนพิการมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วตัวหนังเรื่องนี้ครับก็ตัดจบลงไป ทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้าง หลังจากเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ได้จบไปนั้น ประเด็นที่น่าสนใจสุดก็คงไม่พ้นเรื่องของจุดเริ่มต้นความขัดแย้ง ระหว่างตัวชาวเซเวียกับอีริกแลนเซอร์เป็นครั้งแรก คือต้องบอกก่อนนะครับว่า 2 คนนี้นั้น เดิมแล้วมีอุดมการณ์เดียวกัน นั่นก็คือการให้ mutant ครับมีที่ยืนในสังคมของมนุษย์ แต่สิ่งที่แตกต่างระหว่าง 2 คนนี้เลยก็คือ วิธีการครับ คือชาวเซเวียเนี่ยจะเน้นไปทางวิธีที่สันติ และเขาเองก็มีความเชื่อว่ามนุษย์กับ mutant ครับสามารถอยู่ร่วมกันได้ในโลกอนาคต แต่ไม่ใช่กับอีริกแลนเซอร์แต่อย่างใด ที่เขาคิดว่าการที่ mutant จะมีที่ยืนในสังคมของมนุษย์ได้ มันไม่สามารถใช้จริงในโลกปัจจุบันได้หรอก เพราะยังไงแล้วครับพวกมนุษย์เองก็ต้องมีความน้อยใจ ที่พวกเขาไม่สามารถมีพลังพิเศษได้เหมือนอย่างพวก mutant ความแปลกแยกครับมันจึงเกิดขึ้นมา และการที่ mutant มีจำนวนคนที่น้อยกว่า หากว่าไม่เริ่มแผนการใดๆต่อไป ยังไงแล้วสงครามข้างหน้ามันได้ปะทุขึ้นมาแน่ และฝ่ายที่เสียเปรียบครับอาจจะเป็น mutant ด้วยกันเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าความคิดของสองคนนี้ครับคิดทางใดแล้วก็ไม่ผิดสักทาง ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนนั้นจะเลือกศรัทธาในวิธีการไหน แนวทางสันติ หรือว่าแนวทางความรุนแรง ซึ่งถ้าพูดกับโลกปัจจุบันของเราที่มี mutant แต่อย่างใดเนี่ยขนาดมนุษย์ด้วยกันเองยังมีความขัดแย้งซึ่งกันและกัน นับประสาอะไรครับกับมี mutant เข้ามาแทรกด้วย ยังไงแล้วความรุนแรงก็ต้องเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนอีริกแลนเซอร์นั้นมองการไกลได้ออก แต่ชาวเซเวียครับกลับมองว่ายังไงแล้ว สันติก็ย่อมชนะทุกสิ่ง ทีนี้แหละครับเราก็ต้องไปลุ้นกันต่อไป ว่าชะตากรรมของโลกใบนี้ครับ ระหว่าง mutant กับมนุษย์ธรรมดา จะเป็นอย่างไรกันต่อไปในอนาคต เราคงจะต้องไปติดตามชมกันต่อในหนังซีรีส์เรื่อง X-Men ที่ได้ใครรอฟังสรุปในเรื่องจากทางช่องของเราครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องนี้เอาไว้ด้วย แล้วเจอกันในภาคต่อไป The Wolverine ปี 2013 ครับ